มีนิสัยแบบนี้ เปิดเผยแล้วเรื่องหนุ่มคนนั้น วงในเผยคนคุณแอฟทักษอรมีนิสัยแบบนี้ได้ใจนางเอกสาวลูกหนึ่งเต็มๆคอระองอโสดามาอายุนานอสำรัดบอดาราสาวคุณแม่ลูกอหนึ่งอแอฟทักษอรล่าสุดะอาอากอมาปารกาสอโส ดะ ทำเอาแฟนๆต่างแห่เดาว่าหนุ่มคนไหนคือแฟนใหม่ แม่แอฟ เริ่มจากพันตำรวจเอกรณกร รัตนพร หรือหมวดออดีตแฟนเก่าของแม่แอฟ หรือนักแสดงรุ่นน้องอย่างตีธนพลและนนกุลชานนท์และสุดท้ายกระแสมาแรงสุดนั่นก็คือหนุ่มทีมพิธาและนี่คือสี่รายชื่อที่เหล่าชาวเน็ตลุ้นหนักที่สุด เรียยอกอว่าเป็นนอที่จัดบอตามอองอสุดดาสำรัดบอความอระกอคอระงอใหม่ ขอองอนางอเอกอสาวะแอฟทักษอรหลัดงอเจ้าตะวะอากอมายออมระบอแล วะ ว่ามีคนคุยคุยอยู่แต่ไม่ขอบอกว่าเป็นใครขอใช้เวลาพัฒนาความสัมพันธ์ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะออกมาอัปเดต ด้านพี่ชายคนสนิทอย่างหนุ่มกรรชัยที่ทำหน้าที่พิธีกรร่วมกันในรายการสามแซ่บที่มักจะแซวแอฟอยู่บ่อยๆก็ถูกถามถึงหนุ่มคนคุยคนนั้นของแอฟซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็บอกประมาณว่า ไม่รู้เรื่องเลยแต่เมื่อวานเจอแอฟก็ถามนิดหน่อยเพราะเห็นเป็นข่าว แอฟเป็นน้องที่เรารู้จักมานานและเราก็ไม่เคยไปก้าวก่ายเรื่องความรักของแอฟ ให้เขาตัดสินใจเองเพราะเขาโตแล้ว เขามีสิทธิ์ในการที่เขาจะเลือกเขาเป็นคนเด็ดเดี่ยวมากตัวเราเองก็อยากรู้พร้อมๆคนอื่นไม่อยากไปถามเขาด้วยในรายการก็แซวเล่น ถึงรู้จริงก็ไม่บอกหรอก เพราะเรื่องบางเรื่องเขาอาจจะอยากมี safe zone ของเขา และเรายิ่งนอดีถ้าว่านอหนึ่งอ เอฟ เจ อคอนอที่มาดูแลหัดว่าใจให้เขาชุ่มอชื่อนอหัดว่าใจบ้างอเพระแอฟอเขาก็เหนือยอทั้งงอลิยองอลูกอทั้งงอทำงา นอ